ทีนี้ แฟนก็บอกว่าต่อไปนี้นะหยุดแล้ว ถ้าไปห้าม กรรมการทีมฟุตบอลจะต้มบอลให้กินกลับมา ถ้าไปห้ามมวยกลางคืนกลับมาจะต้มนมให้กิน สั่งขาดเลยทีนี้ ทำไงครับผมคิดหนักเลย ไปหาเพื่อนครู หลายโรงเรียนปีแรกไม่สมัครสักคนเลย ปีที่สองไปอีก เพื่อนครับเนี่ยกิฟฟารีนมันช่วยชาติช่วยสังคมนะเงินส่วนหนึ่งหมอช่วยเด็กกำพร้าทั่วประเทศให้อาหารช้างอีก ที่โรงเรียนมี เด็กอ่ะพ่อแม่มันตายมีไหม ถามเพื่อนตรงกันมีเพื่อนไปออกก็เขียนมาเลยไอ้ที่เด็กกำพร้าครับ ฝันเป็นจริงครับเด็กที่โรงเรียนได้ พอได้ครูเรียนโอ้เป็นจริงนี่นะช่วยชาติสังคมช่วยซื้อทีนี้ครูที่ก็ทำหมักทั้งหมดเลย ครับครูเล็กครูน้อยแต่ครูน้อยเป็น Gold Star ไอ้ครูพอเก๊กๆกักๆอยู่ก็ยังเป็น silver แท้ผู้บริโภคอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้อนทุกเรียนต้อนมาหมดเลยโรงเรียนท่านี้ครับ ชวนคนชนทุกๆแบบทนายก็ออกมาปลัดก็ออกมาสวัสดิ์เป็นหมดเลยทีนี้ก็ไปโรงเรียนนะครับ ไปที่โรงเรียนไปหาเพื่อนตามผอ.โรงเรียนไอ้เพื่อนครูน้อยก็แซวมันมาแล้วไอ้ผอ.กิฟฟารีน แซวเรานะครับ ไปด้วยกาแฟครับ ให้แจกพวกครูคนละซองคนละซองสองซองอย่าให้เยอะนะ อยากเดินซื้อทำบัตรจนรถไปที่โรงพักบ้างเอากาแฟไปแจกพวกสารวัตรเพราะเพื่อนเป็นสารวัตรพันโท ไอ้ตำรวจก็แซวไอ้มาแล้วไอ้สารวัตรกิฟฟารีน ก็เอากาแฟไปแจกเขาอีก คนละชิ้นสองชิ้นคนละซองถ้าอยากได้ทำบัตรส่วนลด ก็ไปตามแบบนี้ ทุกวันนี้เขายังแซว อาจารย์สอน เด็กลูกศิษย์ อาจารย์แซวไปสอนที่โรงเรียนไหนแน่ ผมก็ว่าโรงเรียนกิฟฟารีน สนใจไหมช่วยชาติช่วยสังคมตอนนี้ลูกศิษย์ก็มาแล้วที่เรียนจบมีงานทำมาแล้วเริ่มเข้ามา โรงเรียนกิฟฟารีนไงครับช่วยชาติช่วยสังคมช่วยให้คนมีงานทำช่วยให้คนมีได้ ท่านว่ากิฟฟารีนดีไหมครับดีตบมือให้กิฟฟารีนครับ เห็นไหมครับนี่ผอ.ยิ่งฟุตบอลแมตช์กันชิงเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยติวเข้มผอ.แพ้ไม่ได้นะ ทำไงครับเราเป็นครูเป็นโค้ช ผมก็เครียดเลยเนี่ยครับเครียดหนัก เนี่ย ติวเข้มวิชาเนี่ยครับ ต้องเอาชนะให้ได้ถ้าไม่ชนะ เบี้ยเลี้ยงก็จะไปจ่ายชุดก็ไม่ให้ เราก็สั่งนักเรียนต่อไปอีก ผลท้ายชนะครับเพราะเป้าหมายต้องชนะ นะครับ ทีนี้ จากการที่ผม ใช้เวลาแค่19 เดือนขึ้นตำแหน่งพาไดครับ ได้สร้อยมาถึง22 เส้นนะครับรับโบนัสประจำเดือน 1,050 บาท 1,400 4,200 จนถึง 8,000 ทำสลับกัน ทุกช้อยนะครับ นี่ครับรับโบนัส 60,000 ถึง 10 ครั้งครับ ได้บ้าน ราคา2 ล้านเท่าเฮานะครับอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ได้รถดีแม็กป้ายแดง นะครับ แล้วก็รถเก๋ง คันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ของไดมอนด์ ครับ ผมอยากเป็นไดมอนด์ลุงยุทธว่าผมเรียกลุงยุทธว่าผมขอจับไดมอนด์รถเก๋งขอนั่งได้ไหมยินดีให้นั่งครับ ทีนี้แกบอกคาถาสำเร็จไม่มีอะไรเลย ให้อ่อมน้อมถ่อมตนใจกล้าหน้าด้านสันดานดีทำแล้วอย่าหยุด เป็นไดมอนด์ได้รถเบนซ์แน่ตบมือลุงยุทธเลยครับ ผมก็ได้ เบนซ์ฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงครับ วันที่ลุงยุทธขึ้นบ้านใหม่ราคา18 ล้าน ผมก็เอารถฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงไปให้หมอเจิมเช่นเดียวกัน คนหมอบอกให้รวยให้รวย นะครับ นอกจากเราได้แล้วครับ downline นะครับได้ทุกคนเลยนะครับเห็นไหมความฝันต่างวัยเห็นไหมครับคนแก่นี่ ป้าอันนี้ป้าพวงอันนี้ป้าแต๋ว65 66ยังทำได้นะครับอยู่ตำแหน่งวีนัสรับโบนัสถึง2 ครั้ง คุณบังออนขายประกันชีวิตคุณเจยาแม่ค้าขายไข่ คุณพรเทพขายของชำนี่ทหารจ่าลุงโรจน์ศรีอรันอันนี้หมอนวด คุณนาลีชัยวิชา เห็นไหมครับมาทุกระดับเลย ความรู้ไม่เกี่ยว ผู้เฒ่า2 คนนี้จบป.2 อันนี้ป.4 ขายอาหารเสริมปวดข้อปวดเข่ายาสีฟันแค่นี้บางปลายยาสีฟันผ้านี่หน้าหนาวโลชั่นหน้าหนาวก็โลชั่นบ้างเวลาไปหาลูกค้า แกก็เอาแคตตาล็อกครับไอ้นางเขียนมา ซื้อไว้เดือนละ400ได้ผัวมึงตายมีได้120,000แม็กมาครับมาใส่ตะกร้ามาที่ศูนย์แล้วมาช่วยเนี่ยสุดยอดครับผู้เฒ่า2 คนนี้สุดยอด สุดยอดครับ ครับนี่ก็กลุ่มตำรวจนะครับ รับ60,000กัน10 กว่ารหัสแล้วครับที่ downline เดินตามมานะครับ ได้ลงทำเนียบเศรษฐีเงินล้าน นะครับ เป็นนักธุรกิจเยี่ยมถึง6 ปีซ้อนนะครับ ได้ถ่ายรูปคุณมณะเห็นไหมครับ upline คุณสำเนียง แต่งชุดที่สวยนะครับ เนี่ยได้ไปนั่งรถเบนซ์กินเลี้ยงที่โรงแรมโอเรียนเต็ลโรงแรมแซงกิล่าสโมสรทหารเรือ เห็นไหมครับเนี่ยคุณหมอเรา หมอต้อยหมอตั้มหมอบวยลุงยุทธบ้านสำอาง คุณขจร คุณวิชิตเนี่ยหมดเลยครับ ถ่ายรูปร่วมกันเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพบ ทักทายกันนะครับ เห็นไหมครับ ดูสุภาพสตรีอย่าดูผมนะครับผมมีอยู่ชุดเดียวเห็นไหมครับเปลี่ยนชุดเรื่อยๆ คุณหมอก็เองเห็นไหมครับเนี่ย ร้องรำทำเพลงมีคุณวิเชียรเต้นไปด้วยนะอาจารย์ณรงค์ศักดิ์พี่เหรียญนะครับเนี่ย นี่คุณหมอเห็นไหมครับกันเอง ปีต่อมาอีกเห็นไหมครับ ดูชุดกันแล้วกันคนไหนที่สวยที่สุดดูเอาเองครับ นี่คุณมณะ นี่ปีล่าสุดมาเร็ว นางแบบสาวสวยครับดูสิครับหุ่นดีทุกคนเลยผมจำได้คุณชุดสีเหลืองกับชุดสีม่วง เพราะเป็นคนในดวงใจ นี่คือ upline ผมคุณสำเนียงโหดเสงวันนี้มาหรือเปล่านะ upline ของผมครับ นี่ก็คือผู้สมัครหลักของผม คุณนิพาวันดูเองครับสวยทุกคนเลย นางแบบของเราเลือกเอานะครับ นี่ครับผมก็ไปรับนักธุรกิจยอดเยี่ยมปีล่าสุด ปีที่ผ่านมา ผมก็ขี่รถฟอร์จูเนอร์เบนซ์ลุงยุทธว่าเบนซ์ฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงก็ไปรับถ้วยมาเช่นเดียวกันครับ0669หวยออกแล้วออกอีกครับเรื่องจริง นี่ของจริงครับ ชุดสีม่วงตัวผมก็ทัชโดเหมือนเดิม6 ปีแล้ว ถ่ายรูปกับ diamond พอเราเรียกเป็น diamond นะครับเนี่ยอาจารย์ณรงค์ศักดิ์คุณจรัส นะครับ คุณขจร ทำแล้วตะลึมตึม ท่านบอกคุณบุญรอด ให้กำลังใจเอาเลยเอาเลยนะครับเป็น diamond ให้ได้ diamond ทุกคนให้กำลังใจครับแม้กระทั่งคุณธนวัฒน์ท่านก็มาให้กำลังใจทุกเราเอาให้ได้ครับวันนี้ครับ กิฟฟรีนเปลี่ยนชีวิตคุณได้ วันนี้อยากท่องเที่ยวต้องทำยังไงครับ เทคนิคการทำงานครับ ชวนคนชวนให้มากที่สุด ชวนให้มากที่สุดนะครับ พัฒนาคน รักษาคน นะครับ คนไหนเป็นผู้บริโภคดูแลคนไหนทำธุรกิจ คนไหน อดิเรกก็ทำเอาคนมาทำธุรกิจครับเฟ้นหามา เอากินกับเราไหมพัฒนาเขาให้เก่งให้เร็วที่สุด ให้มีตำแหน่งให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ดูแลให้ดีนะครับ ผมช่วยคนอยู่แค่5สายงานเท่านั้นเองครับสายแรกครับอยู่ชลบุรีดาบตำรวจกทาวุฒิ คุณจิราพรติดทั้งมินิและก็ติดปักกิ่งวันนี้มาไหมครับมาแล้วโชว์ตัวไหนครับ จากชลบุรี ไม่มาใช่ไหมครับอ๋อมาจากอ๋อเพิ่งเหนื่อยจากไม่ได้มาครับไม่เป็นไรครับต่อไปสาย2ครับตำรวจเช่นเดียวกัน ผมเจอแต่ตำรวจนะครับนี่คือดาบตำรวจสุรชัยน้องสุรีพรแก้วขาวโชว์ตัวเลยครับ จากศูนย์พนมฉะเชิงเทราครับโชว์ตัวก็มาครับ นี่ติดฮ่องกงสิงคโปร์เกาหลีปักกิ่งแม่ทีมไปไหนไปด้วย ติดมินิด้วยสุดยอดนะครับ เก่งสุดยอดเลย ตอนที่แรกตอนที่ไปชวน อาจารย์จับอาจารย์นะถ้าไม่จริงอ่ะยินดีให้จับพามาครับที่โรงแรมมินทาเรียบร้อยครับเจอลุงยุทธลุงยุทธทหารนะพูดกับกูมึงนะถ้าถูกใจแล้วเพราะของจริงเราพูดความจริงทั้งคู่นี้เป็นตำรวจนะครับ ดาบกทาวุฒิดาบสุรชัย สอบในร้อยไปแล้วทีบอกมาสอบในร้อยกิฟฟรีนดีกว่า ตอนนี้สบายแล้วแซงเงินเดือนประจำแล้วครับ สาย3ครับ คุณลุกประชาคุณนาลีชัยวิชาโชว์ตัวนะครับสายกรุงเทพครับมาไหมครับโชว์ตัวนะอ๋อนี่ครับตัวจริงเป็นหมอนวดนะครับใครปวดข้อปวดเข่าฟรี เพราะเราเป็นสมาชิกจีรินบอกกันแล้วนะครับ สายเซ บุรีรัมย์ กมลชนกกินชาดามาไหมครับสายบุรีรัมย์ อันนี้ก็จะไป เกาหลีไปทีนี้จะไปญี่ปุ่นอลิกโตคุยกันไว้แล้ว ทั้งสองคนนี้ สุดท้ายครับ คุณสุขษาสุนิปาวงศ์สระแก้วมาไหมครับโชว์ตัวหน่อย ครับท่านเป็น หัวหน้าเจ้าที่อบต.ซับมะกูดจังหวัดสระแก้ว เกษียณปีหน้า เลยมาทำกิฟต์เลยครับติดท่องเที่ยวปักกิ่งอีก ใน5คนนี้ครับติดถึง3รหัสด้วยกันมีดาบกทาวุฒิดาบสุรชัยคุณศึกษา นะครับอีก2คนนี้ก็จะไป เที่ยวญี่ปุ่นแล้วสิ้นปี56จะขึ้นพาไรทั้ง5รหัสพร้อมกันตบมือหน่อยครับ จากการช่วยเหลือทีมงานครับ ช่วยเขามีตำแหน่งช่วยเขามีรายได้ช่วยเขาติดท่องเที่ยวต่างประเทศเขาสำเร็จเราสำเร็จตามครับ ทำให้ผมครับติด ยุโรปตะวันออกสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันติดอันดับที่17ครับ คนนี้พาวันคุณเลิศอันสมบูรณ์ ระดับประเทศติดอันดับที่17นะครับ ขนาดว่าน้ำท่วมนะครับ ถ้าน้ำท่วมต้องหนีน้ำเหมือนสายกรุงเทพหนีไปขยายที่ชุมแพเพิ่งกลับมา เรามีเทคนิคนะครับการทำงาน ติดอันดับที่17ครับไปสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันออสเตรียปีมีนานะครับคาดมีนา ไปปักกิ่ง เนี่ยเพิ่งกลับมา เห็นครับ ไปกันนี่ครับ ไป จัตุรัสเทียนอันเหมินปราสาทเมืองจีนนี่ครับไปหมดเลยเนี่ยนะครับมีคุณมานะดาบคทาวุฒิเนี่ย คุณสุรีพร คุณนิพาวันไปทั้งทีมเลยครับเนี่ยครับ งานตัวนี้สุดยอดเลยเห็นไหมเด็กผู้ใหญ่ไปอยู่ที่ว่าใจเราเอาไหม ญี่ปุ่นนะครับ ต่อไปอีกคุณหมอก็ใจดี ผมไม่ได้ไปนะครับผมให้แฟนผมไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับคุณหมอก็ใจดีมีหิมะด้วยนี่เห็นไหม VIP เลย4คน upline downline sideline สนุกเฮฮา มีหิมะหนาวสุดๆเลยนะครับไปเที่ยวกันมาแล้วปักกิ่ง ตกเย็นดินเนอร์ครับ กินเลี้ยงเห็นไหมครับโอ้สุดยอดนี่แต่งชุดจีนกันมีน้านาย มีคุณมานะเห็นไหมครับ ตัวเอง แล้วโชคดีทั้งคู่นะครับไอคนนี้ได้ 5,000 กลับมาเล่าให้ฟังไอคนนี้ได้ 1,000 แม่กับลูก สุดยอดได้รางวัล นะครับกลับมาจากปักกิ่งสุดยอดเลย ตบมือทั้ง4ท่านเลยครับ ญี่ปุ่น โอไฮโยโกสมัตอาริกาโตไปไหมครับ ต่อไปตบมือครับ ท่านต้องไปทุกคนนะครับเพราะผมสัญญาแล้วผมเพิ่งไปฝึกพูดมานะครับโอไฮโยโกแปลว่าสวัสดี เนี่ยเขาต้องไปผมก็ต้องไปให้ได้ผมถ่ายรูปไว้แล้วเป็นหลักฐานนะครับ ถ้าเจอผมต้องเจออาริกาโตแปลว่าขอบคุณโอไฮโยโกสมัตแปลว่าสวัสดี เพราะเราจะไปด้วยกันนะครับ ไปกับทีมชนะ นี่ครับเที่ยวฮ่องกงลุงยศก็ไปด้วย ฮ่องกงนะครับหำจูจูสัน บ้านเขานะครับเห็นไหมเที่ยว ครับนี่ลุงยศ ถ้วยกาแฟ ไปกินไอ้กุ้งหมูฉลามนี่หมอกันไทย ปาร์ตี้เที่ยวสิงคโปร์ต่อ เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดผมไปก็จะไปคู่ตลอด นะครับนี่ไปเจอมิสยูนิเวิร์สของสิงคโปร์สูงลุบ180เจอคุณเล็กแล้วเจอที่สิงคโปร์ จนนั้นเขากำลังฟิตเนสคุณเล็กก็โชว์กล้ามก็โชว์เนี่ยกลับมาต้องแข็งแรงนั่นเอง ครับดูไฟ ตกเย็นปาร์ตี้ผมก็ร้องเพลง50ยังแจ๋วเต้นร้องรำทำเพลงสนุกครับ เที่ยวสวนนก สุดท้ายกินข้าวมันไก่ที่แพงที่สุดในโลกนะครับทำไงถึงจะรวย นะครับ เงิน4ด้านคน4ประเภท เราอยู่ฝั่งไหนครับ ลูกจ้างเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัวนักลงทุนวันนี้ทุกคนทำงานแบบไหนครับ ถ้าเป็นฝั่งซ้ายคือลูกจ้าง แรงหมดเงินหมดยิ่งแก่เงินหดหายฝั่งขวาเจ้าของกิจการ แรงหมดมีเงินเหลือ ยิ่งแก่เงินเพิ่ม ยิ่งทำยิ่งเพิ่มยิ่งทำยิ่งได้ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการ วันนี้ครับ ทำไงถึงจะรวย ค้นหาด้วยตนเอง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเจอไหมครับซื้อมากี่ปีแล้วเคยถูกหวยลอตเตอรี่ เจอไหมครับ แต่งงานกับคนรวยเจอไหมทั้งหญิงทั้งชาย เจอไหมเสียบุญชัยนะนานๆจะเจอเห็นไหมเราก็เช่นเดียวกันไม่เจอครับชาตินี้อย่าหวังเถอะ ค้นหาด้วยตำราอ่านครับ กลยุทธ์สู่ความสำเร็จ โรงเรียนสอนธุรกิจ พ่อรวยสอนลูกอย่าไปอ่านพ่อจนสอนลูก เงินสี่ด้าน รวยวิกฤต คิดใหญ่ไม่คิดเล็กซื้อมาอ่านครับ หนังสือพวกนี้ จะสอนให้อ่านนะครับอ่านแล้วช่องทางแห่งความร่ำรวยก็ทำยังไงกันครับซื้อผมซื้ออ่านหมดเลยเนี่ยดิดแดกตัวแดกเนี่ยซื้อหมดเลยธุรกิจเครือข่าย เจอแล้วครับ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทย คุณธานินทร์ เจียวรานนท์ครับ ทำธุรกิจเครือข่าย CP เจริญโภคภัณฑ์ครับ ธุรกิจเครือข่าย CP เจริญโภคภัณฑ์อันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ ต่างประเทศเราไม่พูดถึงบิลเกตบัฟเฟตคาร์ลอสผู้เฒ่าแกนไอ้ผู้เฒ่า แซนเดอร์ที่ขายไก่ไม่ต้องพูดถึงเอาเมืองไทยครับนี่คืออันดับหนึ่งนะครับ ทำไงเราถึงจะรวยนะครับ ต้องทำธุรกิจเครือข่ายครับห้างแมคโครโลตัสบิ๊กซีเซเว่น คนไทย65ล้านคนไปซื้อที่ห้างใครรวยครับ เจ้าของห้างรวยวันนี้ครับ เราจะรวยด้วยกันทุกคนนะครับ กิฟฟลินเป็นธุรกิจเครือข่ายตบมือให้กิฟฟลินนะครับ แล้วเราจะรวยทุกคนประกาศนะครับเราจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้าย บอกกับตัวเองทุกคนเราจะเป็นคนจนสุดท้ายเพราะกิฟฟลินเป็นธุรกิจเครือข่าย โอกาสทองมาถึงพวกเราทุกคนแล้ว เชิญทุกคนมาเป็นเจ้าของร่วมกัน ใส่ชื่อลงไปครับบุญรอดกิฟฟลีน บุญชัยกิฟฟลีนบุญเลิศกิฟฟลีนบุญกิฟฟลีน สร้างเครือข่ายบุญครับ เนี่ยใส่ชื่อลงไปนะครับ วันนี้ให้เปลี่ยนความคิดนะครับให้คิดบวก คิดบวกตัวเองก่อน ไม่ว่างไม่มีรถ ไม่มีรถหาคนมีรถนะครับ พัฒนาตัวเองให้ มากที่สุดเรียนรู้ให้มากที่สุด เพราะเราเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหมครับ คิดบวกกับแม่ทีม วันนี้แม่ทีมมาไหมครับหันซ้ายขวาสิครับลองจับมือขอบคุณดีครับแม่ทีมเป็นผู้มีพระคุณ ที่ให้รู้จักกิฟฟลีน แม่ทีมมีไว้แซง แม่ทีมใครฆ่าอย่าแตะเห็นไหมแม่ทีมฆ่าใครอย่าแตะ แม่ทีมไม่มารับเลย แม่ทีมไม่ช่วยเลยแม่ทีมไม่ให้ยืมเงินเลยอย่านะครับ คิดบวกกับบริษัท คุณหมอกล่าวไว้ว่าเราจะเดินไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่เพื่อความมั่นคงความสำเร็จสูงสุด มาสู่ชีวิตที่ดีขึ้นมีคุณค่ามากขึ้น สู่ชาว กิฟฟลินของเราต่อไป แล้วกิฟฟลินครับอยู่ชั่วเราเป็นร้อยๆปีแล้วเป็นเบอร์หนึ่งของตบมือให้คุณหมอหน่อยครับ ชัดเจนครับบริษัทของเราอยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ คิดบวกกับผลิตภัณฑ์สินค้าท่านต้องเปิดใจใช้ก่อนนะครับ ยาที่ฟันตึงขึ้นมาแปรงสีฟันมันดียังไงผงซักฟอกจะ ท่านต้องพูดเรื่องดีดีดีตลอด นะครับถ้าเจอคุณกระจรว่าต้องตะลึมตึม ท่านพูดอย่างนี้ต้องตะลึมตึม นะครับ คิดบวกกับแผนการตลาดของเราเป็นแผนยูนิบวกแซเต็ป ท่านต้องรีบขึ้นพาไดไวนะครับเขาบอกว่าถ้าขึ้นโกตา 5,000 ถึง 10,000 ถ้าเป็นพาได 50,000 ถึงแสนถ้าเป็นไดมอนด์ล้านถึง5 ล้านแถมรถไปอีก1 คันเอาตำแหน่งไหนครับ โอ้โหตบมือครับ สุดยอด วันนี้ครับเปลี่ยนที่ซื้อ สินค้าเรามีตั้ง 2,000 กว่ารายการ เปลี่ยนให้หมดนะครับ เปลี่ยนทุกส่วนในตัวของเราเองห้องน้ำ นกแก้วนกทองฟัดฟัดฟัดอย่านะครับ ห้องครัว ห้องเครื่องของน้ำมียังข้าวสารเส้นมีห้องนอนหมอนนกหวีดมีหรือยัง วันนี้ท่านต้องเปลี่ยนนะครับ เข้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมายเพราะผลิตภัณฑ์มันพูดไม่ได้ ไปเสนอเด็กเอาอะไรไปแนะนำเขาแคลเซียมวัยรุ่น อะไรกินแล้วหน้าเด้งเต่งตึงกินแล้วอึมใหญ่ อาบโลนเคอร์คิมาคุยกันไป ผู้ใหญ่ปวดข้อปวดเข่าเยอะแยะไปหมดที่เราจะเสนอเพราะสินค้ามันพูดไม่ได้ตัวเรานะครับสำคัญที่สุด วันนี้ครับกิฟรินช่วยท่านได้ วันนี้ท่านกล้าแลกไหมครับ กล้าแลกไหมมีเลือดนักสู้ไหม ถ้ามีเลือดนักสู้ท่านได้แน่นอนครับเงิน ท่านจะเอาเดือนเท่าไหร่ บ้าน รถเงินท่องเที่ยวต่างประเทศ ท่านกล้าแลก ใจเต็มร้อยครับท่านได้อย่างแน่นอนตบมือกิฟรินครั้งหนึ่งครับ กิฟฟรีนตอบโจทย์ได้ครับ 2-5 ปี ไม่กล้าเอาชีวิตเดิมพันเลยครับ กล้าแลกกล้าชีวิตเดิมพันดีครับ 2-5 ปีเนี่ย รายได้ท่านจะมั่นคง ยุติธรรมมั่นคงมั่งคั่งยิ่งทำยิ่งเพิ่มยิ่งทำยิ่งได้ เพราะ มันเป็นเครือข่าย นะครับครอบครัวดีขึ้นชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอน ท่านต้องกล้าแลกก้าวชีวิตเดิมพันครับ เนี่ย งานถามท่านหน่อยงานทุกวันนี้ครับที่ท่านทำงานบริษัทไปเช้ากลับเย็นไปเช้ากลับดึก ค่ารายการเหมือนกัน ไปเช้ากลับเย็นกลับแล้วแต่ งานพวกนั้นเป็นงานแค่ ระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับ อ้าวงานบริษัททำถึงอายุ57เป็นผู้จัดการ เอาลูกทำแทนไว้ครับเขาให้ออกได้ไหม อ่ะเป็นผอ.ข้ารายการเป็นผอ.ในอำเภอผู้ว่าอายุ60ออกเอาลูกทำแทนได้ไหมครับ เห็นไหมครับวันนี้นะครับ กิฟฟรีนของเรานะครับ เป็นงานตลอดชีวิต เป็นงานของเราตลอดชีวิตมีเงินปันผลให้ตลอดชีวิต เหนื่อยวันนี้สบายชั่วโคตร เหนื่อยวันนี้สบายชั่วโลก เหนื่อยวันนี้ โอนให้ลูกให้หลานได้เอาไหมครับ เอาตบมือกิฟฟรีนครับ วันนี้ครับ ผม ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่าน สมาชิกทุกท่านรวยรวยโชคดีครับ